สวัสดีค่ะ สวัสดีหลายครั้งแล้ววันนี้ จะเก็บซุกนี่ไปคั้นน้ำแล้วก็เอาไป จะทำเป็นบัวลอยใบจะเป็นทำบัวลอยน้ำผักซุกค่ะ ตอนนี้ซุกกำลังแก่ นี่ค่ะ จะลองทำเป็นครั้งแรกดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไง อาจจะไม่ใช่บัวลอย อาจจะเป็น ทำเป็นเหมือนก้อนบัวลอยนะนะคะเพราะว่าไม่มีแป้งข้าวข้าวเหนียว มีแต่แป้งมันสำปะหลังก็จะลองดูหอมหอมซุกเนี่ยค่ะ หอมจริงๆ นี่ หอมมากเลย เก็บไปสักประมาณกำใหญ่ๆ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่า แค่นี้แหละค่ะ คงจะได้น้ำสีเขียวแล้วค่ะจะลองทำถ้าอร่อยก็ จะมาเก็บไปทำอีกค่ะ อันนี้เป็นเป็นแป้งมันสำปะหลัง กับ น้ำผักน้ำผักซุปค่ะ จะทำเป็นบัวลอย นี่ แต่ว่า น้ำของซุปจะมีรสขมก็จะดูว่าบัวลอยออกมาจะเป็นรสยังไงค่ะ ต้องปั้นก่อนนะคะ เอาก้อนใหญ่ลงไปก่อน ฟูลอยขึ้นมาแล้ว แต่ต้องให้สุกจริงๆก่อน สีเหมือนบัวลอยชาเขียวเลยค่ะ เสร็จแล้ว ไม่ขมค่ะ ตอนที่เป็นน้ำแบบเนี้ยจะขมอันนี้คือน้ำน้ำซุปนะคะ แต่พอพอทำเป็น เป็นบัวลอยแล้วไม่ขม นี่ ไม่ขมเลย แต่นี่เป็น <laughs> จะเรียกว่าเป็น ที่สำหรับใส่ชาไข่มุกดีกว่าเพราะว่ามันเหนียวเหมือนชาไข่มุกเลยค่ะ จะกินกับน้ำเขียว มือถุงมือสะอาดนะคะเนี่ย ไม่ขม เหนียวดีด้วยค่ะ นี่ โหจะทำอีก แต่ตอนที่เป็นน้ำอยู่แบบเนี้ยขมขมขม แต่พอ พอทำเป็นบัวลอยกลับไม่ขมค่ะ ลองทำ ลองทำดูนะคะอาจจะชอบ ทำครั้งแรกก็ถูกใจเลยค่ะ ทำกินกับน้ำเขียวเฮบูบอยแล้วอีกครึ่งหนึ่งนั้นกินกับโอวัลตินอร่อยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมสวัสดีค่ะ